มาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะเดี๋ยวเรามากินกันเลย สวัสดีค่ะวันนี้น้องเกิ้ลนะคะจะมารีวิวแผ่นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะเดี๋ยวเรามากินกันเลย อืมอร่อยมากเลยค่ะอืมอืมสุดยอด
มีอะไรบ้างก็บอกว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ ทุกคนอยากกินหรอคะ นั่นแน่อยากกินหรอคะทุกคน มีไส้กรอกด้วยนะคะอืม เรากินลาวากันนะคะ กินไข่ลาวากันนะคะ แย่ มีไข่เด้งๆด้วยค่ะอุ้ย โอ้โหน่ากินมากมีน้ำด้วยนะคะ เสียดาย เสียดายไข่ลาวาดิ ไข่ลาวาค่ะ เผ็ดกินแก้เผ็ดก่อนนะคะกินแก้เผ็ดก่อน เดี๋ยวเต้นแป๊บนึงก่อน อัน อันพริกพริกมันจะได้หาย ตืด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  ฮ่า ยายายคือดูดิฮือฮือฮือฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าข่อยหงหน้าข่อยหงหน้าข่อยหงให้ส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียกส่งข่อยเปียกให้เสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียกเสื้อข่อยเปียก อิ่มแล้วนะคะพบพบกันใหม่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องให้น้องออร์เกิ้ลด้วยนะคะกด รับ subscribe ให้น้องกันด้วยนะคะบ๊ายบาย